ไข้หวัดใหญ่ระบาดรอบนี้ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโรคต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออก โรคมือเท้าปาก แล้วก็โรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ ซึ่งสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ในตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่าระบาดหนักในวงกว้างเลยค่ะ เพราะตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 มกราคมมาจนถึง 2 ตุลาคมที่ผ่านมา พบยอดผู้ป่วยจำนวนกว่า 240,000 ราย และมียอดผู้เสียชีวิตถึง 8 รายแล้ว อีกทั้งยังมีผู้ป่วยใหม่เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูกันว่าไข้หวัดใหญ่ระบาดรอบนี้ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างค่ะ จริงๆ แล้วไข้หวัดใหญ่เกิดจากการติดเชื้ออินฟลูเอนซ่าเป็นโรคที่สามารถพบได้ตลอดปี และมีการระบาดในช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลัน โดยเฉพาะในฤดูหนาวและฤดูฝนที่มีสภาพอากาศเอื้อต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้เป็นอย่างดี ผู้ป่วยจะมีอาการปวดศีรษะ ไอแห้ง มีน้ำมูกใส คัดจมูก ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ มีไข้สูง และอ่อนเพลียอย่างฉับพลัน ซึ่งการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่จะคล้ายกับไข้หวัดทั่วไปที่สามารถติดต่อโดยการหายใจเอาละอองน้ำมูก น้ำลาย เสมหะจากการไอและจามของผู้ป่วยเข้าไป หรือติดต่อจากการสัมผัสและการใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ รวมกับผู้ป่วยได้เช่นกัน ยิ่งเราเอามือที่เผลอสัมผัสเชื้อมาโดนจมูกหรือปาก เชื้อโรคก็จะยิ่งสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายเลยค่ะ ทั้งนี้ผู้ป่วยอาจจะมีอาการเริ่มต้นเหมือนไข้หวัดทั่วไป ส่วนใหญ่สามารถหายได้ภายใน 1-2 สัปดาห์ แต่บางรายอาจมีอาการรุนแรงทำให้เกิดปอดอักเสบและเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง สิ่งที่เราสามารถดูแลตัวเองได้ก็คือ ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ และใช้แอลกอฮอล์เจลทำความสะอาดมืออยู่เสมอ ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อคัดกรองเชื้อโรคที่มากับอากาศ ไม่ใช้สิ่งของรวมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ หลอด ช้อน และส้อม หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไข้หวัด รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และมีการปรุงสุกใหม่ ที่สำคัญใช้ช้อนกลางในการตักอาหาร นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และที่สำคัญที่สุดคือการเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีค่ะ การฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นอกจากจะเป็นเกราะป้องกันจากโรคไข้หวัดใหญ่แล้ว ยังเป็นวิธีที่จะช่วยให้คนใกล้ตัวของเราปลอดภัยจากการติดเชื้อได้มากขึ้น อีกทั้งเป็นการช่วยลดอัตราผู้ป่วยสะสมไม่ให้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ แม้ใกล้เข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้ว แต่อย่าลืมหาเวลาพาครอบครัวไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กันนะคะ